กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แห่งทวีปออสเตรเลียมีจิงโจ้น้อยตัวหนึ่งชื่อว่าจิงโจ้จัมป์อาศัยอยู่กับครอบครัวของมันในถ้ำที่อบอุ่นใต้ต้นไม้ใหญ่จิงโจ้จัมป์เป็นจิงโจ้ที่มีนิสัยขี้เล่น และรักการผจญภัยมากกว่าจิงโจ้ตัวอื่นๆในฝูงทุกวันมันจะออกไปเล่นกระโดดไปตามเนินเขาและหญ้าสีเขียวที่ทอดยาวออกไปสุดสายตา วันหนึ่งในขณะที่จิงโจ้จัมป์กำลังกระโดดเล่นอยู่กับโคอาล่าคาล่าเพื่อนรักของมันที่ชอบปีนต้นไม้ วอมแบทวิลลี่ผู้ที่ชอบขุดดินเล่นและเอมิลีนกยักษ์ที่วิ่งเร็วที่สุดในทุ่งพวกเขาก็ได้ยินเสียงเล่าลือจากนกแก้วเกรซผู้มากด้วยปัญญา และคำทำนาย ข้าได้ยินมาว่าในป่าลึกมีแหล่งน้ำวิเศษซ่อนอยู่นกแก้วเกรซกล่าวด้วยเสียงกระซิบเบาๆแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นมันเป็นแหล่งน้ำที่ว่ากันว่ามีพลังมหัศจรรย์ที่สามารถมอบความสามารถพิเศษให้แก่ผู้ที่ดื่มมัน จิงโจ้จัมป์รู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินเช่นนั้นมันหันไปมองเพื่อนๆแล้วพูดว่าทำไมเราไม่ไปหามันดูล่ะเผื่อว่ามันจะมอบพลังพิเศษให้พวกเรบ้าง โคล่าคาล่าวอมแบทวิลลี่และเอมูลีต่างก็เห็นด้วยพวกเขาตัดสินใจออกเดินทางไปด้วยกันเพื่อค้นหาแหล่งน้ำวิเศษนั้นพวกเขาเตรียมตัวอย่างดี โดยนำอาหารและน้ำมาเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางในยามเช้าตรู่แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านใบไม้ลงมาเป็นลำแสงสีทอง พวกเขาเดินทางผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่มีดอกไม้ป่าสวยงามบานสะพรั่งพวกเขาได้พบเจอกับสัตว์ป่ามากมายที่มาแสดงความยินดีกับพวกเขาในการผจญภัยครั้งนี้เมื่อพวกเขาเดินทางผ่านทุ่งหญ้าไปได้ไม่นานพวกเขาก็เข้ามาถึงป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและหนาแน่นแสงแดดไม่สามารถส่องผ่านใบไม้หนาทึบลงมาได้ทำให้ภายในป่ามืดมิดแต่จิงโจ้จัมป์ และเพื่อนๆก็ไม่หวั่นเกรงพวกเขาช่วยกันเดินลัดเลาะไปตามทางที่มีแสงน้อยพร้อมกับฟังเสียงของธรรมชาติรอบตัว เมื่อพวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น ทางเดินก็ยิ่งลำบากขึ้นมีทั้งทางที่ลื่นไถลจากใบไม้ที่ร่วงลงมาหินก้อนใหญ่ที่ขวางกั้นทาง และรากไม้ที่พันเกี่ยวกันเป็นอุปสรรค แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาช่วยกันและกันโดยจิงโจ้จัมป์ใช้การกระโดดที่สูงของมันเพื่อนำทางโคอาล่าคาล่าปีนต้นไม้ เพื่อดูทางจากด้านบนวอมแบทวิลลี่ขุดรูเพื่อนำทางผ่านทางที่มีรากไม้พันกันและเอมูเอลลีใช้ความเร็วในการวิ่งไปสำรวจทางข้างหน้า หลังจากที่พวกเขาเดินทางอย่างยากลำบากมาหลายวันในที่สุดพวกเขาก็พบกับเนินเขาสูงชันเนินเขานี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องปีนข้ามไปเพื่อไปถึงแหล่งน้ำวิเศษพวกเขาช่วยกันปีนขึ้นเนินเขา โดยไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากและต้องใช้ความพยายามอย่างมากแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดพวกเขาก็ถึงยอดเขาที่นั่นพวกเขาได้เห็นภาพที่สวยงามเกินคำบรรยายแหล่งน้ำวิเศษที่มีแสงสีฟ้าประกายออกมารอบๆมันมีน้ำใสแจ๋วไหลเบาๆลงมาเป็นสายพวกเขารู้ทันทีว่านี่คือแหล่งน้ำวิเศษที่พวกเขาตามหา จิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆต่างรีบวิ่งไปที่แหล่งน้ำด้วยความตื่นเต้นพวกเขาได้ดื่มน้ำจากแหล่งน้ำวิเศษนั้นทีละคน และทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงพลังวิเศษที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย จิงโจ้จัมป์พบว่าตัวเองสามารถกระโดดได้สูงกว่าที่เคยเขากระโดดขึ้นไปในอากาศ และรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังบินโคอาล่าคาร่ารู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการปีนต้นไม้ได้เร็วขึ้น และทนทานต่อความเหนื่อยล้ามากขึ้น วอมแบทวิลลี่สามารถขุดดินได้อย่างรวดเร็ว และมีความแข็งแรงในการขุดเพิ่มขึ้น และเอมูเอลลีก็วิ่งได้เร็วกว่าเดิมมาก มันสามารถวิ่งผ่านทุ่งหญ้าได้โดยไม่เหนื่อย หลังจากได้สัมผัสพลังวิเศษแล้วจิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆตัดสินใจกลับบ้าน พร้อมกับความทรงจำที่ยอดเยี่ยมของการผจญภัยครั้งนี้ พวกเขาเรียนรู้ว่าการร่วมมือกัน และช่วยเหลือกันเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชนะอุปสรรค และสามารถทำให้การผจญภัยกลายเป็นประสบการณ์ที่มีความหมาย เมื่อกลับถึงบ้านจิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆต่างก็ใช้พลังวิเศษของตนเองในการช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่าพวกเขากลายเป็นทีมที่มีความสามารถ และได้รับความเคารพจากสัตว์อื่นๆทุกตัวในป่าจิงโจ้จัมป์รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และเพื่อนๆและเข้าใจว่าความพิเศษของแต่ละคนนั้นมาจากการทำดีและช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวของจิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆถูกเล่าขานไปทั่วป่าทุกครั้งที่มีใครได้ยินเรื่องราวนี้ พวกเขาต่างก็เรียนรู้ถึงความสำคัญของการร่วมมือกันความกล้าหาญและความเมตตาที่มีต่อผู้อื่นเรื่องราวนี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้จิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆกลายเป็นตำนานที่ถูกจดจำในฐานะของผู้กล้าที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยความรักและความช่วยเหลือ และนี่คือเรื่องราวของจิงโจ้จัมป์และเพื่อนๆที่ได้เรียนรู้ว่าความสามารถพิเศษที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่พลังวิเศษ แต่คือความรักและความช่วยเหลือที่มอบให้กับคนรอบข้างนิทานนี้ สอนให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของการเป็นเพื่อนที่ดี และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอไม่ว่าเราจะเผชิญกับอุปสรรคใด ๆ ก็ตาม